สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาคณิตศาสตร์วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมของจำนวน ศูนย์ถึงห้า กันนะคะ ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวม คือการเขียนแสดงจำนวนในรูปของจำนวนสองจำนวนขึ้นไป เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เด็กๆ เห็นส้มและขนมเค้กในจานไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างส้มก่อนนะคะ มีส้มสีส้มอยู่สองผล และมีส้มสีเขียวอยู่หนึ่งผล รวมกันเป็นส้มสามผล ทีนี้เราไปดูการแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมของจำนวนสามทำได้ดังนี้ มีส้มสามผล แบ่งเป็นส้มสีส้มสองผล ส้มสีเขียวหนึ่งผล สามเรียกว่าส่วนรวม แบ่งเป็นสองเรียกว่าส่วนย่อย และแบ่งเป็นหนึ่งเรียกว่าส่วนย่อย สามแบ่งออกเป็นสองกับหนึ่งและหนึ่งกับสองหรือศูนย์กับสามก็ได้นะคะ ตัวอย่างต่อไป มีเค้กสตรอเบอรี่อยู่สามชิ้น และมีเค้กช็อกโกแลตอยู่สองชิ้น รวมเป็นเค้กห้าชิ้น ทีนี้เราไปดูการแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมของจำนวนห้าทำได้ดังนี้ มีเค้กห้าชิ้น แบ่งเป็นเค้กสตรอเบอรี่สามชิ้น เค้กช็อกโกแลตสองชิ้น ห้าเรียกว่าส่วนรวม แบ่งเป็นสามเรียกว่าส่วนย่อย และแบ่งเป็นสองเรียกว่าส่วนย่อย ห้าแบ่งเป็นสามกับสอง สองกับสาม และหนึ่งกับสี่ สี่กับหนึ่ง หรือศูนย์กับห้า ห้ากับศูนย์ก็ได้นะคะ ต่อไปเด็กๆมาช่วยกันแยกจำนวนของตุ๊กตาที่อยู่ในตะกร้ากันนะคะ จะเห็นได้ว่ามีตุ๊กตาหมีอยู่สองตัว มีตุ๊กตาหมูอยู่สองตัว รวมมีตุ๊กตาทั้งหมดสี่ตัว เราสามารถแยกจำนวนได้ดังนี้นะคะ สี่เรียกว่าส่วนรวม เด็กๆลองแยกดูสิคะว่า แยกได้จำนวนเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งกับสาม สามกับหนึ่ง สองกับสอง และศูนย์กับสี่ สี่กับศูนย์ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆลองทำกิจกรรมในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์หน้า ห้าสิบ และหน้า ห้าสิบเอ็ด ให้นักเรียนเขียนตัวเลขแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวม เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้หนึ่งข้อนะคะ เช่น สาม แบ่งเป็น สอง กับ หนึ่ง ขอให้เด็กๆขยันทำแบบฝึกหัดกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ